เนื่องจากว่าทุเรียนเนี่ยโรคประจำตัวของมันคือที่มันอ่อนแอก็คือโรคไอ้รากเน่าโคนเน่าหรือเขาเรียกว่าไฟทอปธอร่าเนี่ยเราจะปลูกทุเรียนเราก็ต้องรู้ก่อนว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหน จุดอ่อนก็คือมันอ่อนแอต่อโรคตัวนี้เลยทำผลเสียหายมากโดยเฉพาะพันธุ์ที่มันไม่ต้านทาน ทีนี้การปลูกทุเรียนสมัยใหม่รุ่นหลังๆมากขึ้นเขาก็ต้องยกโคกมันขึ้นมายกรากมันขึ้นมาจากน้ำแช่ นะครับไอ้โรคนี้มันแพร่เร็วมากเลยในเรื่องของที่มีน้ำแช่ขังมันแพร่ไปแต่เมื่อไหร่ที่น้ำมันแห้งมันก็จะลดการแพร่กระจายออกไปตัวที่สองเนี่ยข้อมูลที่ได้มาก็คือว่า ถ้าดินเป็นกรดเนี่ยมันยิ่งทำให้เชื้อตัวนี้มันแพร่ได้เร็วมากมันเป็นเชื้อราเพราะฉะนั้นทางแก้อันดับแรกเลยก็คือว่า ทำยังไงก็ได้ไม่ให้รากมันแช่น้ำ ทางแก้ก็คือยก รากมันขึ้นมาจากระดับน้ำในฤดูฝนบางคนก็ชอบทำเป็นโคกโคกเป็นโขดโขดบางคนก็เรียกโคโคบางคนก็เรียกซาลาเปา กองกองกองแต่ว่าเรามามองว่ามันแบบนั้นมันก็ ดูแล้วมันน่าจะจัดการยากสำหรับเรานะแต่บาง เพื่อนๆเกษตรกรบางคนอาจจะคุ้นชินกับแบบนั้น เนื่องจากว่าเรานี่ระบบน้ำเราจะเดินเป็นสายลอยสายอ่อนหรือสาย PE นะครับเราก็เลยมองว่าระบบนี้ มันสะดวกในการจัดการมองก็เป็นแถวรถก็ไม่ได้วิ่งขึ้นไปเหยียบไปย่ำบริเวณรากของเขา ที่สำคัญมันก็สามารถ หนีน้ำท่วมได้เช่นเดียวกันหนีความชื้นเช่นเดียวกันการแพร่กระจายโรคก็จะน้อยลงเช่นเดียวกันแต่ที่ผมเห็นมานะหลายหลายแปลงก็เริ่มปรับมาเป็นแบบนี้มากขึ้นมันจะแบ่งโซนจัดโซนน้ำจัดโซนปุ๋ยจัดโซนยาการหลงลืมเวลาทำงานมันก็จะไม่มี เราก็มีแผนที่คุยกับลูกน้องเราได้เลยวันนี้อยู่โซนไหนโซน A ทำอะไรโซน B ทำอะไรเงี้ยกันมันช่วยในการบริหารจัดการของเราด้วยตอนเนี้ย คือการปลูกทุเรียนเนี่ยไม่ยกร่องนี่ไม่ได้แล้วเอางี้แล้วกันถ้าไม่ยกร่องใครไปฝืนปลูกแบบไถแล้วปลูกเลยนี่เสี่ยงมากที่จะเป็นโรคเน่าโคนเน่าแต่ ปัจจุบันทุกคนจะต้องยกหมดแหละเท่าที่ผมเห็นนะแต่อาจจะมีหลงๆอยู่ยังไม่เชื่อหรอกก็แล้วแต่แต่ว่าผมว่า 90% จะต้องยกหมด พอยกเสร็จเนี่ย การกำจัดวัชพืชก็จะค่อนข้างจะมีปัญหา เพราะว่ารถไถมันก็วิ่งแค่ตัดเอียงๆกับตรงนี้ได้แต่โคนๆมันตัดไม่ได้โดยเฉพาะต้นเล็กมันก็ต้องใช้จานเหวี่ยงช่วย อันนี้ก็ได้เรียนถามดร.เป๊กปรึกษากันว่าเราจะมาช่วยเกษตรกรได้ยังไงเพราะว่าวัชพืชกับการทำเกษตรมันของคู่กันอยู่แล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีวัชพืชขึ้นมาสมัยก่อนหรือเมื่อเกษตรกรที่คุ้นชินก็คือใช้ยาฆ่ามัน ใช้ปราบโดยใช้สารเคมีไม่ว่าจะเป็นดูดซึมหรือสัมผัสตายเผาไหม้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เมื่อต้นปีปลายปีเขาก็มีข่าวการแบนสารตัวนี้แบนสารตัวนั้น ถามว่าเกษตรกร ถ้าไม่ใช้ได้ไหมเขาก็อยากไม่ใช้นะเขาขออันตรายของเขาเหมือนกันเราก็มองว่า ทำไมเราไม่ออกแบบเครื่องตัดหญ้าที่มันตัดข้างๆได้เมืองนอกเมืองนาเขามีเยอะแยะแต่ถามว่าไม่ต้องพึ่ง ราชการไม่ต้องพึ่งวิศวะเกษตรของราชการได้ไหมมีตังก็ไปซื้อมาได้เลยก็เยอะแยะหมดเลยต่างนี้ก็มีแต่เราบอกว่าเฮ้ยลองก๊อปเขามาเอาสวนผมมีตัวอย่างได้ไหมเพราะว่าพรรคพวกผมที่เขาปลูกลักษณะเนี้ยมันก็จะได้ช่วยเขาประหยัดเมื่อไหร่ที่ลดสารเคมีนะ ชีวิตเขาก็ดีขึ้นนะครับใช้เฉพาะตัวที่มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้กำลังคุยกับเขาอยู่ให้เขาจัดให้หน่อย นะครับว่าตัดหญ้าออกมามันก็จะสวยอย่างเงี้ยครับ การปลูกทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าถามบ้านเราก็เพื่อนๆเกษตรกรที่ชาวสวนทุเรียนเนาะ เขาจะบอกว่าระยะเท่าไหร่ผมว่าใกล้สุดเนี่ยระยะแคบที่สุดเขาคือ8 คูณ 8 เมตรหรือ9 คูณ 9หรือ9 คูณ 8หรือ10 คูณ 10หรือ10 คูณ 98อะไรประมาณเนี้ย แต่สำหรับผมมองว่าทุเรียนมันก็เป็นพืชชนิดหนึ่งที่เราสามารถควบคุมทรงพุ่มเขาได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ให้เขาโตจนเกินไปการเก็บเกี่ยวก็ง่าย ประหยัด คุณภาพก็จะได้ประหยัดในการฉีดพ่นสารเคมีต่างๆประหยัดเวลาในการเก็บเกี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่าเราต้องมีโยงมีอะไรไหมถ้าลูกเราเยอะมีแต่เราไม่ถึงก็ต้องปีนบันไดขึ้นไป แล้วก็ไปโหนไปห้อยอยู่ผมว่ามันค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ประสิทธิภาพมันก็ตาม แต่อย่างเงี้ยสมมติว่า 3-4 ปีกว่ามันจะชนเนี่ยผมคิดว่ามันได้ผลผลิตง่ายกว่าเหมือนต่างประเทศที่เขาทำผมดูผมก็ไปดูทั้งสวนแอปเปิลสวนส้มอะไรพวกนี้แม้แต่พวกอะโวคาโดอะไรต่างๆแล้วหลังๆมาเขาก็ปลูกระยะชิดมากขึ้นฝรั่งก็ใช้คำว่า high dense คือหนาแน่นน่ะปลูกพืชแบบหนาแน่นของเราแปลงนี้เราใช้4ระหว่างต้น4 เมตรระหว่างแถว8 เมตร แต่ ถ้าเป็นแปลงการค้าของเราแปลงที่เราเป็นสวนจริงเราปลูก6-8นะครับเราปลูก6 คูณ 8 เมตรตอนนี้เราทดลอง เพราะว่าทุเรียนออกลูกในกิ่ง มันไม่ได้ออกลูกนี่ยอดเหมือนมะม่วงและก็ลำไย กิ่งเนี่ยเราใช้ประโยชน์มัน2 3 4 ปีเนี่ยรุ่นเนี้ยแล้วเราค่อยว่ากันอันนี้ผมก็ต้องเก็บตัวเลขไปอีกทีหนึ่งแต่เป้าหมายของเราก็คือว่า เราปลูกแบบดูแลพิเศษนะเอางี้ละกันโดยเฉพาะคนที่น้อยๆเนี่ย ต้นหนึ่งเราไว้สัก10 ลูกนี่เราก็ได้เยอะแล้ว แล้วคุณภาพเราฉีดยาเราพ่นทุกอย่างง่ายหมดประหยัดหมดอย่างเงี้ยครับผมมองมุมนี้มองว่าในการคืนทุนมันจะเร็วขึ้นกว่า ที่ว่าเราปลูกระยะห่าง10 คูณ 10อย่างเงี้ย ผมใช้คำล้อเลียนกับเพื่อนบางคนที่เขาปลูกไงคุยกันสนุกก็ เริ่มปลูกวันนี้ลูกบวชยังไม่ชนกันเลยต้นน่ะ แล้วอะไรขึ้นน่ะก็หญ้าทั้งนั้นแหละครับพอหญ้าขึ้นเราทำไมเราก็ต้อง ใช้ค่าแรงตัดมากขึ้นอย่างเงี้ยครับอันนี้มันจะคืนทุนได้เร็วกว่าสวนพวกนี้เราออกแบบมาเพื่อใช้เครื่องจักรอย่างปีที่แล้วผมพูดให้เราฟังคือเราออกแบบมาเพื่อใช้เครื่องจักรรถปิกอัพรถเก๋งอะไรวิ่งได้หมดยกเว้นหน้าน้ำท่วมนะอันนี้เราวิ่งได้หมด เราตรวจงานด้วยรถได้หมดเลยเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องตัดหญ้าเครื่อง ฉีดยาพ่นยาเราวิ่งได้หมดเราก็ง่ายในการทำงาน ถ้าพูดถึงความประหยัดผมว่าประหยัดกว่าเพราะว่าการสูญเสียในฉีดแล้วไม่โดนต้นเนี่ยมันจะหายไป โดยประสบการณ์ผมก็ทำระบบน้ำมาก่อนทำมานานมากแล้วแหละเมื่อตั้งแต่ 20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับเราก็ไปดูงานอิสราเอลมาอะไรมาเนี่ยตามที่บริษัทเก่าที่เราเคยอยู่เนี่ย เขาก็จะสอนว่าน้ำมันเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตพืชเลยแหละนะครับแต่ถามว่านักเรียนเกษตรได้เรียนไหมไม่ได้เรียนแต่นี่เป็นต้นทุนอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าน้ำแม้เราจะฟรี แต่เราก็ต้องใช้พลังงานในการดันเข้ามาปล่อยแต่ณปัจจุบันนี้ไม่มีฟรีแล้วครับแม้แต่จะมีบ่อของตัวเองมีสระหน้าแล้งก็ต้องไปสูบมาจากแม่น้ำอย่างของเรายกตัวอย่างเนี่ยเรามี สระสำรองน้ำแต่พอหน้าแล้งจริงๆเราก็ไปสูบจากแม่น้ำเขาสมิงมาเราก็เป็นเพื่อนกับเกษตรกรที่แถวนี้เราก็หุ้นกันซื้อปั๊มตั้งปั๊มหน้าแล้งแล้วก็สูบน้ำมาเติมหัวของเราเนี่ยครับที่เราเลือกใช้คือยี่ห้อที่มีขายเขาจะบอกว่า หัวสปริงเกอร์รุ่นนี้อัตราจ่ายน้ำเท่าไหร่กี่ลิตรต่อชั่วโมงที่แรงดันเท่าไหร่ รัศมีการจ่ายน้ำกว้างแค่ไหนที่แรงดันเท่านี้อะไรเนี่ยมันจะต้องมีข้อมูลบอกสเปคบอกเขาเรียกว่า technical data บอกหมดเลยแต่หัวงูเห่าเราไม่รู้ว่าเวลาเราจะคำนวณเราจะซื้อปั๊มเราจะซื้อปั๊มขนาดไหนวะ แต่ว่าเพื่อนชาวสวนเราก็มีเนื่องจากว่าพัฒนาขึ้นมาเช่น แต่ละหัวก็จะมีวาล์ว แต่ถ้าแรงก็ ไปบิดตรงนั้นถ้าอยากได้แรงก็เปิดขึ้นมามันก็จะกระจายไปเรื่อยเราไม่มีเวลาขนาดนั้นเราทำสวนเราต้องหลีกเลี่ยงแรงงาน หลีกเลี่ยงแรงงานให้มากที่สุดนะครับประสิทธิภาพมันก็เลยจะเกิด ต่อไปเรามองว่า เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องการกระจายน้ำเรื่องความน้ำพอดีแล้วเราจะมองไปถึงการเก็บเกี่ยวด้วยเพราะว่าตอนนี้ ทีมเคาะนี่ต้องมีใบกวยังกับวิศวกรเลย มึงจะตัดทุเรียนใช่ไหมต้องมีใบเคาะก่อนผมว่ามันไม่ใช่ดิจิตอลแล้วอะครับมันเป็น ที่อาศัยคนมากอาศัยความรู้สึกนะครับอาศัยดุลยพินิจนะครับเหมือนเราขับรถเร็วใช่ไหม อ๋อดุลพินิจของเจ้าพนักงานไอ้คำว่าดุลพินิจนี่โอ้อันตรายมาก อยู่ที่ใจอยู่ที่อะไรการลำเอียงการแม่นยำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราวัดด้วยตัวเลขเราก็จะแม่นขึ้น ใครก็สามารถเก็บได้ ไม่ใช่ว่าขาดคนนี้ไปวันนี้ท้องร่วงเข้าโรงพยาบาลหน่อย วันนี้ไม่มีทุเรียนเข้าโรงงานแน่นอน ไม่ได้เราต้องเอาระบบเข้ามาจัดการอันนี้เป็นแนวคิดนะครับเรื่องหัวสปริงเกอร์เช่นเดียวกันโดยเราประสบการณ์ทำสวนที่ผ่านมาหน้าฝนนี่เราจะไม่เปิดน้ำถ้าหัวสปริงเกอร์ทั่วไปนี่ที่เราเจอคือมดมันจะหนีจากที่ชื้นๆมันก็จะวิ่งเข้าไปในรูวิ่งไม่วิ่งเปล่าก็ไปทำรังออกไข่ พอเราจะเปิดน้ำอีกทีหนังหลังฝนไป อ้าวอุดตันเยอะแยะเลยหัวที่เราเลือกใช้ก็เลย เป็นหัวสปริงเกอร์แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ anti-ant น่ะก็คือกันมดกันแมลง ant ก็คือแมลงอะพอเวลามันทำงานมันก็โผล่ขึ้นมาหมุนติ้ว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 พอมันหยุดมันก็ปิดมดก็เข้าไม่ได้ อย่างเงี้ยครับอันนี้คือข้อดีหลังๆมา มันทันสมัยมากขนาดว่าปรับแรงดันในหัวเลย สวนรุ่นใหม่เราใช้เลยปรับแรงดันเช่นทุกหัวเท่ากันหมด แล้วปีก2ชั้นอีก ต้นเล็กๆให้มันเหวี่ยงแคบๆเนี่ยพอต้นใหญ่ก็มันกว้างขึ้นกว้างขึ้นอะไรนี่ก็เป็นการประหยัดน้ำไปในตัวเหมือนกันครับ เรื่องปุ๋ยนี่สำคัญมากเลย ถ้าทำการเกษตรไม่รู้เรื่องถ้าทำปลูกพืชไม่รู้เรื่องปุ๋ยกับดินกับน้ำ ผมว่าลำบาก พืชแต่ละชนิด ดินแต่ละชนิด ใช้ธาตุอาหารไม่เหมือนกันเราจะใช้คำว่าปุ๋ยแล้วกันใช้คำว่าธาตุอาหารแล้วกันธาตุอาหารพืชที่มันต้องการมีกี่ธาตุอ่ะ มีตั้ง10 กว่ากลุ่มแรกมันอาหารหลักเขาเรียกธาตุอาหารหลักก็ NPK อย่างเงี้ยกลุ่มที่2มันธาตุอาหารรองแล้วก็กลุ่มที่3อาหารเสริมอย่างเงี้ยครับ ทำไมถึงใช้คำว่าอาหารรองอาหารเสริมคือมันใช้น้อย แต่ NPK เนี่ยมันใช้เยอะเราต้องซื้อต้องเติมให้มันแต่ถ้าอาหารรองเช่นซัลเฟอร์คือกำมะถันพวกทองแดงแมงกานีสพวกนี้มันใช้น้อยแล้วก็ดินมันมีอยู่เยอะ มันก็เลย มองว่าไม่ต้องซื้อมากก็เลยเป็นอาหารรองอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นอาหารเสริมอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวเลขแม่นๆก็ต้องไปดูในนั่นอีกทีหนึ่งเราต้องรู้ตัวนี้ก่อน ถ้าช่วงการเจริญเติบโต มันต้องใช้ไนโตรเจนเยอะสัดส่วน ที่ผมใช้นะผมใช้ประมาณ 412 ในปีแรกเลย NPK ของผมออกมาในปีที่1ผมมีตารางอยู่ผมคีย์ในคอมพิวเตอร์ไว้รวมแล้วคือเริ่มต้นที่ผมคิดในจินตนาการนี่ก็คือว่าพอเราปลูกแบ่งเป็น quarter ที่ว่าเนี่ยพอ3เดือนแรกผมใส่เลยต้นหนึ่งประมาณ20กรัมก่อน20กรัมใส่3เดือนมันจะได้ประมาณ60แล้ว และ3เดือนต่อมาผมจะเพิ่มเป็น40กรัมก็คือ3เดือนก็เป็น120บวกอีก60ตอนนั้นก็เป็นเท่าไหร่ครับ180กรัมและครึ่งปีผมได้180กรัมแล้วหลัง6เดือนมาผมจะปรับอีกทีนึงอาจจะเป็น50กรัมแล้วสิ้นปี ผมได้เท่าไหร่ผมก็จะจดไว้คือคีย์คอมพิวเตอร์ไว้แล้วผมก็จะประเมินด้วยสายตาว่ามันขาดธาตุตัวไหนไหม NPK อะไรไหมอย่างเงี้ยครับเราก็จะให้ตัวหลักขนาดนี้ แต่ว่าดินของเราที่วิเคราะห์เนี่ยมัน pH 4.8 4.8 เขาก็มองว่าระวัง มันจะขาดฟอสฟอรัสเหมือนกันนะประมาณเนี้ยนะครับเราก็มองว่าเรามีข้อมูลจากที่เราศึกษาจากการอบรมจากสื่อต่างๆบอกว่า สมัยก่อนนี่บอกว่าจันทบุรีนะ8 24 24 ใช้มา20 กว่าปีแล้วไม่ต้องเอาฟอสฟอรัสเข้ามายังได้เลยอย่างประมาณเนี้ยเราก็ลองนะบางแปลงเราก็ลองเหมือนกันแล้วก็อาหารเสริมอะไรต่างๆที่มันควรจะขาดไหมเราก็ต้องเตรียมกันมันไว้แต่ที่ผ่านมาเราก็ใส่ตามปกติถามว่าปุ๋ยทางใบใช้ไหม น้อยมาก พูดได้ตรงๆเลยไม่ถึง4ครั้งหรอกบางรุ่นที่มันแตกออกมาเอ๊ะทำไมใบมันเล็กวะ เราก็ฉีดปุ๋ยทางใบมันยี่ห้อมันก็แล้วแต่เป็นปุ๋ยนะครับไม่ใช่ฮอร์โมนไม่ใช่อาหารเสริมนะเป็น NPK นี่แหละ
เป็นปุ๋ยเกล็ด
ใช่เป็นปุ๋ยเกล็ดแล้วก็ลองใบมันก็ใหญ่ขึ้นอะไรเนี่ยแต่ถามว่าเราพึ่งทางนี้ไหมเราไม่ได้พึ่งเราเน้นปุ๋ยทางดิน แต่ว่าแปลงเนี้ยปีหน้าเราจะไว้ลูกแน่ๆแล้วเนี่ยเราจะตัดแต่งกิ่งบำรุงต้นอะไรเนี่ยเราก็จะมีทางใบมาช่วยแล้วเช่นธาตุอาหารเสริมอะไรต่างๆแคลเซียมโบรอนก็ใส่มาประมาณเนี้ยครับ
มีพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ไหมคะ
อ๋ออีกนี่เรื่องสำคัญของเราตั้งเป้าว่า1ปีเราจะใส่ปุ๋ยคอก1ครั้ง ใส่ช่วงไหน เราก็จะใส่ช่วงฝนหมดเนี่ย ฝนหมดก็ประมาณตุลาพฤศจิกาเราก็จะซื้อขี้วัวมาหมักไว้ นะครับซื้อขี้วัวมาหมักไว้บางทีจะมองเห็นของเราจะเห็นแกลบๆเนี่ยถามว่าเราใส่แกลบเราไม่ใช่เปิดเราผลิตต้นกล้าด้วย ไอ้ดินที่เราผลิตต้นกล้าบางทีมันจะเหลือเศษเหลืออะไรก็ไปกองไว้เราก็ซื้อขี้วัวมาหมัก แล้วแกบมาหมักเพราะว่าขี้วัวที่นี่มันแพงมันไม่เหมือนกับทางสระบุรี ทางสระบุรีเนี่ย ขี้วัวก็ถูก เราอยากได้เขาเรียกว่าอินทรีย์วัตถุเยอะๆแล้วก็มาผสม พอผสมเสร็จเราก็มาลดปีละ1 ครั้งแล้วก็มาโรย ถามว่าทำไมเราใส่เดือนนี้ เราก็มีความเชื่อว่าเราไม่อยากใส่หน้าฝนเรากลัวมันจะเป็นโรคเชื้อราอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกษตรกรบางท่านที่คุ้นชินก็อาจจะใช้ได้นะอันนี้เราไม่ห้ามแต่ในความเชื่อเรายังเชื่ออย่างนั้นอยู่อย่างเงี้ยครับพอหลังฝนหมดปั๊บเราก็จะโรยรอบทรงพุ่มแล้วเวลาเราสเปรย์น้ำออกไปเลยมันก็จะดูดำดูสวยเหมือนดินมีชีวิตขึ้นอย่างเงี้ยครับ เนื่องจากว่ามูซานคิงเนี่ยมันจะแตกกิ่งเยอะเป็นพุ่มมาไปพักพวกเราที่ปลูกเราก็ไปแลกเปลี่ยนกันโหอาจารย์ว่าตัดหญ้าเหมือนกันนะมันไม่ค่อยมียอดโดเดล็อกมันจะพุ่มบางคนก็ไม่กล้าตัดเราก็บอกว่าพิมพ์นิยมและการสมัยก่อนทุเรียนก็ต้องมีต้นเดียวขึ้นมาแล้วก็ไว้กิ่งอะไรประมาณเนี้ยเราก็มองว่ากิ่งมันไม่ต้องต้นเดียวก็ได้ 2-3 ต้นก็ได้อย่างเงี้ยเนี่ยดูไปเนี่ย ทุกกิ่งมันให้ลูกได้เราก็เอาไว้เถอะครับเพราะว่ามันทุกกิ่งมันมีประโยชน์เราก็ไม่ได้ขัดคนที่บอกว่ากิ่งเฉียงเข้านี้ต้องเอาออกนะลูกไม่มี เราก็ไม่ได้ขัดหรอกแต่เราก็ลองมันก็ออกลูกได้นะ อย่างเงี้ยทุกกิ่งมีประโยชน์ ถ้ากิ่งมันไม่เกยกันมากอะไรเนี่ยอันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับแล้วแต่มุมมองไม่มีใครผิดใครถูกหรอกโดยปกติครบรอบ1 ปีเราจะตัด คือถ้าเราไม่ตัดมันก็จะโตช้าหน่อยการตัดเนี่ยมันจะเป็นการเร่งให้มันแตกใบอ่อน ใบที่มันคือพืชอย่างเงี้ยทุกใบเนี่ยมันช่วยกันสร้างอาหารเป็นโรงงานของมัน ถ้าไม่มีแดดมันก็สร้างอาหารไม่ได้ พวกที่อยู่ข้างในไม่มีแดดนี่มันก็กินกับเพื่อนเนี่ยเอ้ยกูขอหน่อยขอหน่อยเลยเนี่ยก็เป็นภาระเขา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราตัด ในข้างในออกให้เขาโปร่งเนี่ยมันก็มีข้อดีเช่นฉีดพ่นยาฆ่าแมลงฉีดพ่นปุ๋ยอะไรมันก็เข้าถึงหมดเลย ใช่ไหมครับตัวที่สองก็ว่ากิ่งที่มันไม่โดนแดดใบไม่โดนแดดมันก็จะแห้งตายมันก็เป็นภาระด้วยกว่ามันจะตายไม่มันหยุดกึก มันก็ต้องค่อยๆตายไปตายไปมันไม่มีประโยชน์ ปกติของเรานี่ปีหนึ่งเราจะตัดแต่งครั้งหนึ่ง พอเริ่มปีที่สองนี่อาจจะปีหนึ่ง2 ครั้งแล้ว นะครับพอมันรกเราก็จะตัดมันโปร่งคือเราไม่ใช่เป็นแปลงที่ไว้ใบน้อยเราเป็นแปลงที่ไว้ใบค่อนข้างเยอะ แปลงนี้เราคิดว่าเราจะทำลูกจริงๆก็คือ ปีนี้แหละมิถุนากรกฎาเราจะแต่งให้โปร่งให้สวยแล้วเราก็จะทำลูกแล้วปีหน้า นะครับ ปีหน้าเราก็จะเห็นว่าเราไว้ต้นเยอะตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณสัก10 กว่าต้นเลย ที่มีลูกนะครับอายุต่างๆกันเพื่อเก็บตัวเลขครับผม